เมื่อก่อนนั้นเป็นกาแฟธรรมดาแต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ถูกใจกลิ่นหอมอบอวลไปทั้งบ้าน
ค่ะ นายารู้หรือเปล่าว่ามันช่วยดูแลสุขภาพเราด้วย
ก็รู้นะ รู้เพราะว่าในใจมันในตัวมันออกรู้หมด
ค่ะ
ไม่อ่อนเพลียไม่กระฉับกระเฉงไปหมด ทั้งวันคือสดชื่นหมด คนทั้งบ้านรู้หมดอ๋อนายาทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ ทุก6 เดือนเลยไปตรวจเบาหวานตรวจไขมันอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คุณหมอก็บอกว่าเบาหวานไม่มีนะ มันดีใจอ่ะ
อ๋อเบาหวานไม่มี
ไม่มี
ความดันน้ำตาล
ใช่ความดัน121เอง ไม่ม
อื
ี
ม
หันมาลอง
บาลานซ์เคคีโต
บาลานซ์เคคีโตนี้แหละค่ะ รับรองไปหาหมอไม่สะดุดเลย
ค่ะ
อารมณ์ดีอีกอย่างอารมณ์ดีมาก
เต็ม10คะแนนให้ Balance เคคีโตกี่คะแนนดีคะ
เอาไปเลย99
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะและวันนี้นะคะชิวได้รับเกียรตินะคะจากเซเลบริตี้ชื่อดังเลยค่ะเป็นเน็ตไอดอลนะคะประจำอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาล้วงความลับกันค่ะว่าทำไมเขาถึงได้สวยนะคะสวยประจำอำเภอเลยนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ชื่อกัลยาจันทวิโรจน์ค่ะอายุ64
ค่ะ โกหกหรือเปล่าคะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงนะคะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค้าขายของในบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตล้วงความลับหน่อยนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมถึงยังดูสาวและสวยได้ขนาดนี้เอ๊ะเห็น Balance เคข้างหลังแสดงว่ามีการทานผลิตภัณฑ์ของตัว Balance Brand อยู่
ทานมา3 ปีแล้วค่ะ
ทานมา3 ปีแล้ว
ไม่หยุดสักวันเดียว
นะคะ ทำไมเป็นคนติดกาแฟใช่ไหมคะขอเท้าความก่อน
เมื่อก่อนนั้นเป็นกาแฟธรรมดา แต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ถูกใจ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นหอมอบอวลไปทั้งบ้าน กลิ่นชอบมาก
ค่ะนะคะเห็นข้างหลังเนี่ยก็เป็นร้านน้ำอันนี้คือนายาก็ทำเอง
ใช่ ใช่
นะคะแต่ถ้ากินเองเนี่ยเลือกเป็น Balance เคคีโต
ว่าเลย
นะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบตัว Balance เคคีโตอีกคะนอกจากความหอมแล้ว
ความหอมนั่นแหละ คือข้างในที่มันส่งออกมาหอมหมด
ข้างในที่มันส่งออกมาข้างในที่มันส่งออกมาคืออะไร
คือเวลาเข้าห้องน้ำไง
หมายถึงว่าเราปัสสาวะออกมากลิ่น
ใช่ กลิ่นไม่ว่ากลิ่นตรงโน้นตรงนั้น หอมไปหมด
เป็นสาวกลิ่นกาแฟ
ใช่
ว่าอย่างนี้
หอมหอมจริงๆชอบ
ค่ะ ค่ะ นะคะ มีนายามีการบอกต่อชาวบ้านแถวนี้ไหมคะว่าฉันทานกาแฟตัวนี้อยู่
ไม่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่รู้ว่าชอบแล้วแหละ
ค่ะ นะคะ
ชอบ ทั้งวันคือสดชื่นหมด คนทั้งบ้านรู้หมดอ๋อนายาทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้
อ๋อนะคะแต่เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้บอกต่อแต่ก็มีคนมาถาม
ใช่ ใช่
นะคะแล้ว Balance เคคีโตเนี่ยนายารู้หรือเปล่าว่ามันช่วยดูแลสุขภาพเราด้วย
ก็รู้นะรู้เพราะว่าในใจมันในตัวมันออกรู้หมด
ค่ะ นะคะเพราะ
ไม่ อ่อนเพลียไม่กระฉับกระเฉงไปหมด
นะคะเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานตัว Balance K Keto ของเราได้นะคะเป็นกาแฟที่หวานหอมอร่อยนะคะใช้น้ำตาลจากหญ้าหวานนายาค่ะชิวขอถามหน่อยค่ะว่าพอเรามีอายุขึ้นอย่างนี้แล้วค่ะเรามีการไปตรวจเช็คกับคุณหมอไหมคะเรื่องสุขภาพ
ใช่ ทุก6 เดือนค่ะทุก6 เดือนเลยหมอจะไปตรวจเบาหวานตรวจไขมันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คุณหมอก็บอกว่าเบาหวานไม่มีนะมันดีใจอ่ะเออ
อ๋อเบาหวานไม่มี
ไม่มี
ความดันน้ำตาล
ใช่ความดัน121เองไม่มี
นะคะน้ำตาลก็ไม่มี
ไม่ใช่ใช่
นะคะแสดงว่า Balance Keto นะคะของเราทานได้จริงๆอยากให้นาย
ทานได้จริงๆใช่
ค่ะ อยากให้นายานะคะช่วยฝากถึงคนที่กำลังหากาแฟหวานหอมกลมกล่อมนะคะแต่ดีต่อสุขภาพ
นั่นแหละค่ะ
นะคะให้หน่อยให้นายาช่วยฝากหน่อยค่ะ
หันมาลอง
Balance K คีโต
Balance เคคีโตนี้แหละค่ะรับรองไปหาหมอไม่สะดุดเลย
ค่ะ นะคะและสุขภาพดีด้วยนายากินมากี่ปีแล้วนะคะ
สุขภาพดี 3 ปี
3 ปีนะคะ
เบาหวานไม่ขึ้น
เบาหวานไม่ขึ้นนะคะก็
ความดันเรียบร้อย
นะคะเรียบร้อยนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าตาสวย
ค่ะ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอารมณ์ดีอีกอย่างอารมณ์ดีมาก
นะคะ เห็นได้นะคะจากการสัมภาษณ์จริงๆ
เลี้ยงคุณแม่อยู่ด้วยไม่มีการโกรธกันเลย
นะคะแล้วก็สดชื่นทั้งวันเลย
เลี้ยงคุณแม่ทั้งวันเลย
นะคะก็
คุณแม่94เลยนะเลี้ยงดูอยู่เนี่ย คนแก่ก็เอาแต่อารมณ์แต่ฟังเพลงให้ฟังเพลงตลอด
ค่ะเต็ม10คะแนนให้ Balance K Keto กี่คะแนนดีคะ
เอาไปเลย99
99นะคะขาดอีกคะแนนเดียวแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเต็ม10ให้99นะคะ
99
ให้เกินไปเลยนะคะก็ขอบคุณนายามากเลยนะคะที่ให้ Balance K Keto ได้ดูแลสุขภาพ
ที่สุด
ค่ะถามอีกนิดนึงค่ะว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ที่สุด ไม่แพงไปได้ อาชีพก็คือคนไปกันได้
เทียบกับสุข
ไม่ถึงกับว่าขัดสนกูไม่มี
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
เนาะและเทียบกับสุขภาพที่เราได้แล้วก็กาแฟที่อร่อยกินด้วย
ได้มา ใช่คุ้มมาก
นะคะ
ค่ะ
ใครนะคะที่สนใจกาแฟที่รสชาติกลมกล่อมอร่อยนะคะแล้วก็สามารถดูแลสุขภาพไปในตัวได้นะคะก็แนะนำตัว Balance K Keto นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็นายาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย